ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้นะคะต้องบอกว่าเราออกตัวได้ดีนะคะในส่วนตัวของกิ๊ฟเองมองว่า จริงๆแล้วดูจากฟอร์มการเล่นของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเล่นได้ใน week ที่แล้ว3แมตช์เนี่ยเล่นดีมากแล้วก็แข็งแรง แต่พอเซตแรกเนี่ยเราสามารถเล่นได้ดีแต่ว่าพ่ายไปในเซตที่2เนี่ยเราผิดพลาดเยอะ แล้วก็ทำให้แต้มเนี่ยห่างทำให้เราเล่นยากเขาก็เล่นได้ง่ายขึ้นค่ะส่วนเซตที่3ก็ถือว่าเบียดกันมาได้จนถึงช่วงปลายเซตแล้วก็มาหลุดเองนะคะก็ กิ๊ฟมองว่าจริงๆคาดหวังว่าจะต้องแบบสู้ให้สนุกทุกทีมน้องๆทุกคนก็พยายามเล่นในศักยภาพที่เรามีอยู่ค่ะ ส่วนคำถามที่ถามว่าทำไมถึงมาเล่นลิเบโร่นะคะก็ อย่างที่ทราบกันในตั้งแต่ไทยแลนด์ลีกแล้วนะคะคือกิ๊ฟมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ข้างขวา ตั้งแต่ช่วงก่อนไทยแลนด์ลีกจนยาวมาจนถึงไทยแลนด์ลีกแล้ว มันดีขึ้นค่ะแต่ว่ามัน ยังตีแบบไม่หนัก 100% ก็คือมันสามารถที่จะหลบบล็อกได้แต่น้ำหนักบอลมันยังไม่ได้ 100% เหมือนแต่ก่อนก็เลยทางสตาฟโค้ชก็เลยปรึกษาว่าลองมาเปลี่ยนเป็นลิเบโร่แล้วก็ช่วยน้องๆในเรื่องของการกระตุ้นทีมได้ด้วยแล้วก็ น้องบะหมี่เนี่ยเขาก็เป็นตัวตีมาในตอนไทยแลนด์ลีกก็อาจจะแบบเปลี่ยนมาเป็นตัวตีช่วยลองผลัดเปลี่ยนกันดูว่า แบบไหนที่มันจะลงตัวก็เลยในแบบนี้ก็เลยมาลองเป็นลิเบโร่ดูค่ะ